วันนี้เราจะมาพูดถึง หมายถึงพวกจิตสำนึกของมนุษย์ ก็คือ จิตของมนุษย์เป็นสิ่ง ที่อำมหิตที่สุด เพราะว่าจิตของมนุษย์เนี่ย คือการฆ่าสัตว์ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองครับ ไม่เคยทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นทำเพื่อความโลภของตัวเองไม่ได้ฆ่าสัตว์ฆ่าคนอะไรทำหมดเลยครับ แล้วให้ทุกคนทายครับว่า มนุษย์กับสัตว์ป่า ใครน่ารักกว่ากัน ไม่ใครอำมหิตกว่ากันมนุษย์กับสัตว์ป่า
มนุษย์กับสัตว์ป่าจิตมนุษย์เหรอจิตมนุษย์กับสัตว์ป่า
มาจะให้เวลาอยู่ที่1 นาทีก็คือ ไม่2 นาทีกว่าก็คือ 9 1:35
มนุษย์ครับ
มนุษย์ มีบางคนตอบว่ามนุษย์
นี่
มนุษย์ครับอาจารย์
เอาหลายคนตอบว่าเป็นมนุษย์
เฉลยมนุษย์เพราะมนุษย์อะ คือการฆ่าสัตว์เพื่อตัวเองฆ่าคนปล้นคนเพื่อสิ่งของตัวเองและติดอันดำมืดของมนุษย์ครับและจิตของเรานั้นเป็นจิตใสครับ เป็นจิตใสนั่นคือจิต ในสิ่งที่เราคิดว่าจริงๆคือจิตใสแต่ที่จริงแล้ว จิตของเราเป็นจิตขาวครับ จิตของเราไม่ได้ว่างเปล่าครับจิตของเรามันใสสะอาดมันสีขาว
อ๋อคือหมายความว่า
แล้วที่นายพูดถึงเมื่อหลายวันก็คือโลกแห่งจิตครับ ก็คือจิตใสก็คือจิตขาวแหละครับมันก็คือโลกแห่งจิตครับแต่จิตว่างที่จริงจิตไม่ค่อยว่างนะครับ จิตคือตัวแทนจิตขาวแล้วมันก็จะมี จิตดำจิตตกมืดแล้วก็จิตมืดตลอดแล้วก็ติดกลาง เนี่ยหลอดไฟคล้ายๆ
คล้ายๆเรื่องหลอดไฟใช่ไหม เหมือนวันนี้ที่น้องพูดเรื่องมีข้อธรรมอยู่ข้อธรรมหนึ่ง ที่น้องพูดว่า จิต เราไม่ได้ให้ทำให้จิตให้ว่างแต่ให้เราเนี่ยทำจิตให้ใส
ใส
ใช่ไหมคะ ที่น้องบอกว่าอะไรนะจิตว่างเหมือนมันเหมือน Google จิตใสอะไรนะ
มันเหมือนจิตในร่างกายมนุษย์ จิตว่างมันคือว่างทุกอย่างแต่จิตใสมันเหมือน Google นะคะไม่พูดผิดเลย
อืม
จิตใสเหมือน Google ที่สามารถหาได้ค้นหาได้ไม่มีที่สุด
อ๋อจิตใสเหมือน Google ที่หา
เราสามารถหาข้อมูลได้แต่ไม่ใช่ว่างเปล่า
ถ้าจิตขาว
ถ้าว่างมันจะไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อ๋อ
ก็คือสิ่งที่เราไม่สอนเมื่อเช้าเมื่อกี้แม่ถามว่าอะไรนะ
เรื่องความรู้ที่มีจาก Google กับความรู้ที่รู้ได้ด้วยจิตของตนเองอ่ะที่น้องสอนเมื่อเช้าอ่ะ
ความรู้ที่มีจาก Google บางทีก็ไม่ถูกต้องบางทีก็ถูกเปลี่ยนแปลงข้อมูลครับแต่สิ่งที่มาจากจิตเราเองก็เหมือน Google ที่ถูกพัฒนาแล้ว